ขออนุญาต สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยัง
มา อัน ยามมาเห็นอันนี้ครับอันก็ดอนี่
โอ้
ก็เลย อยากมีคำตอบ อยากมีคำตอบ
โอ้ มันตรงเลยมันติดทางเก่าห้อง
อันนี้ที่อยากเห็นภาพ
โอ้
อยากเห็นภาพเดี๋ยวนี้พอเปิดได้บ้างเนี่ย ครับ ครับ
นั่นดูอยู่ตัวท้ายดูอยู่
งามครับมาเบิ่งของงามเนาะวันนี้ทุ่งนาของพ่อพลนะครับ พ่อพลนี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ใดก็พอ หมู่7ผู้ใหญ่บ้านหมู่7นะครับพ่อพล
ครับผม
ครับเนาะไอ้พอแล้วเปิด ท่อนี่เนาะ
ครับผม
ถ้าเป็นภาษาฝรั่งก็เรียกว่างาน DIY นะครับ DIY ขันภาษาบ้านอีสานบ้านเฮาก็จะเป็น สงกสังแงกไปซั่นละ
เอาได้
ครับนี่ ไม่พอคือได้บ่นี่ แนวคิด ที่เฮ็ดแบบนี้เนี่ยได้คิดมาใส่ ที่พอขึ้นมาดีก็ได้
คิดของเจ้าของเองนี่แหละครับไอ้
ที่พอขึ้นมาดีก็ได้ขึ้นมาดีก็ได้ครับ
ใส่ของว่ามันทางของ ไปไกลบ่
ครับ
ก็เขาใส่ของว่านี่มันคงเป็น อย่างจะบ่ไปไกลบ่เสียหายหลาย
บ่เสียหายหลายคือว่าบ่ทับไปทับเขา
ครับผมครับครับครับโอเคครับ
ครับเขา
เฮ้ยเดือดร้อนมาได้น้ำที่ผม
งบจักบาทพอนี่
งบบ่หลายบาทหรอกครับ
พอ
เขาก็
พอสิบบาท
ท่อนาหา
ครับ
ก็สินละที่500นี่ละครับของงอก็ประมาณ100กว่าบาท ของงอ
อันนี้มันขาดบ่เนี่ย
อันนี้โจ๊ะเฮ็ดเป็นทางไว้น้ำล้น
บ่ได้ขาด
บ่ได้ขาดครับบ่ได้ขาด
โอ้ ไว้ยามรถเกี่ยวเขาเขาปีนขึ้นนี่
แม่นรถเกี่ยวเขาข้ามไปข้ามมาได้สองอย่าง
เอาให้พอขึ้นมาบ่เนี่ย
ครับครับปิดบ่เนี่ย
อ่ะเอาบ่ปิดครับปิดท้ายครับมันสิหลายโพดติมันสิเต็มหน้าตินี่ครับแนวคิดบ้านๆนะครับแนวคิด
ครับครับหลายๆท่อครับเฮ็ดไว้ทั้งก่อไฟทั้ง
ดีไซน์ไปเรื่อยๆครับโอ้ขาวงามครับ อันนี้ข้าวพันธุ์ไม่พอนี่
เขาพันธุ์นี้เตี้ยครับพันธุ์นี้เตี้ย
เตี้ย
แต่ว่าสูงคือเก่าหั่นละ
นี่แบบไหนคือ
ปุ๋ย
ถือปุ๋ย บัดนี้เอาไปขายสู่กหกได้บ่
ก็คือกันเด้ครับ มาใส่ปุ๋ยไอ้สูตร15หลัง ไอ้นั่นไหมช่วงมันมันไหม
ครับ
ใส่สูตร15กัน เม็ดใหญ่คือกัน อ่อนคือกันครับ
อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวให้พอรับติดพอไว้ เดี๋ยวมันสิเกิดความเสียหายเขามันติดตามหลายโพดครับ มันสิไปท่วมข้างหน้าเพิ่นถ้าพุ่นเนาะ
ช่วงนี้ฝนยากไป
ครับ
น้ำไว้ตักน้ำไว้
ครับเอาถอยเบิ่งไกลๆพี่น้องจะได้เห็นภาพ เดี๋ยวสิปิดไปครับ ปึ๊บ เรียบร้อย สรุปก็คือว่า แนวคิดของเรานี่คือ ต่อขอต่อเนาะ
ครับ
ใส่ท่อเราต่อขอต่อของงอขึ้นหน้าได้พอนี่มันนะซี่หน้าหา
ของงอ นาหา
หน้าหาท่อหน้าหานะครับ
ครับ
ลดความเสียหายให้กับ
ต้น
เขาต้นเขาถ้าเกิดเขาว่าใส่นี่มันสิทางให้พุ่นไหมพอ
ทางยาวพุ่นแล้ว
ทางให้พุ่นเนาะ
คือขาดขึ้นเบิดสอนขึ้นเบิดแล้วนี่ เห็นที่มันก็ใช่อยู่เว้งหน่อยเว้งหน่อยเขา
ครับ อันใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับก็
เสียหายหลาย
นำไป ทำกับนาท่านได้นะครับ ก็สิเขางามคือเรานี่แหละเขาพันธุ์เตี้ย
ครับผม ครับ
ได้แนวมาใส่พอนี่เขา
มาจากทั้งพูนขอนแก่นหัวบึงพุ่นละ
มาเบิ่งขอนแก่นพุ่นเห็นมาจักปีแล้วเขาอีเตี้ยนี่
2-3 ปีแล้วครับ
นาจักไรพอนาจักไรนี่
นา12 ไร่
ได้เขาจักตัน
กับมันนั่นมิแต่เอารถเกี่ยวเป็นอุ้มเลย13
สั่งเตี่ยบ่
14อุ้มเนี่ยครับ
อุ้มเลยตันเนี่ย
อุ้มละแปะเป็นตันนี่ละประมาณตันเนาะ
ก็ตีไป13 ตันเนาะนา 12 ไร่
ครับครับ ครับ
ได้ละตันกว่าตัวนี้
<laughs> หลายละตันกลัวได้ห้ลายอยู่ใครอยู่
โอ มันก็เป็นตาได้ดอกเราเฮ็ดเขาดีครับไม่ใหญ่จักต้นเลย
ครับ
ฉีดยาพอนี่
บ่มันได้ฉีดแต่ว่าช่วงวานฉีดยาคุมอยู่
ออร์แกนิกเลยเขา ครับ
ช่วงวานนี่ฉีดยาคุมอยู่พอดีกันใส่ปุ๋ยแล้วใหม่ๆเนี่ยฝนมา
ครับ
แต่หัวเขียวนี่ละหัวเขียวขึ้น
ว่านนี่พอดีเนาะ
ครับผม
เกิดทุเม็ดได้ตัวนี้
เกิด
เวลาวานนี่คัดเขาบ่พอเอาเขาไปแช่ไล่หญ้าบ่
กะ แม่บ้านฟัดออกอย่างดีฟัดเขารีบแล้วก็ ไปเข้าไปแช่มาน้ำไว้จักคืนสองคืนก่อนจังมาหว่าน
เกิดเนาะ
ครับ เกิดบ่เกิดนอนหรอกมาหว่านใส่น้ำเลย
จังได๋ก็แช่จักคืนก็
แช่สองคืนครับ
เอาไปแช่น้ำเด้
แช่น้ำให้เขารีบออกแล้วเขาก็
เอาขึ้น
เอาขึ้นมาหว่านลงน้ำเลยขาดน้ำเลยครับเพราะว่ามัน
บ่ได้พักตัวบ่ได้พักไว้ติคืนหนึ่งเอาว่าคือว่าเอาขึ้นจากน้ำแล้วได้เอาสอบพักบ่
บ่ ได้พักบ่ได้พักมาหว่านเลย
เอามาว่านเลย
หว่านอีกเขาหมอกไว้อีกคืนหนึ่ง
โอ้หมอกไว้
ขังน้ำไว้อีกคืนหนึ่งก็เปียงออกได้
คำว่าหมอกก็คือว่าเอาใส่ถุงปุ๋ยไว้เอาขึ้นจากน้ำใส่ถุงปุ๋ยไว้
ครับคำมาหมอบจังซั่นก็ได้เฮามาหมอบอยู่พี่เลยก็ได้
โอ้
หว่านแล้วคืนหนึ่งเฮาก็ เปียงน้ำออก
ครับ
ให้มันโป่งนอโป่งหยังงามขึ้นแล้วเฮายังขังน้ำใส่นี่แหละ
ครับ อ่ะประมาณนี้พี่น้องครับบ่รบกวนเราหลายเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราเฮ็ดงานต่อนะครับเขาละงามแฮงครับนี่เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับพ่อพลหมู่ใดก็พอ
หมู่7ครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่7นะครับเราเฮ็ดตัวอย่างครับขายของน้ำครับ โอเคพี่น้องครับ
<laughs> เขาสู่แนวเหรอ
ฝากติดตามนะครับเนาะเดี๋ยว
ครับผม
มีโอกาสสิมาถ่ายตอนมันงามกว่านี้นะพอเนาะ
ครับครับครับค้รับ
ถามีโอกาสก็ไปถ่ายจะมาถ่ายตอนเกี่ยวอะไรด้วยนั่นแหละ
ครับผม
ตอนแตกรวงแตกอะไรไป จังไงพี่น้องได้เห็นคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
บ่าวน้อยเรื่องเล่าภูธรครับทางช่อง YouTube นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับวันนี้คุณพ่อครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ